เรียบร้อย
ไม่รู้เหมือนกันครับ เรียกงูกุ๊กกุ๊ก
คนไทยครับคนไทย
ที่มันจะหลุดไหมนะไม่หลุด
คนไทยครับ คนไทย
เลยวันนี้
เอาเยี่ยวแตกเลยเฮีย
น้องครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใกล้ เดี๋ยวพี่เอาตัวมันออกจากรถก่อน
รอรอรอมันนั้นออก
มันมันเยอะกันอยู่
อื้อหือ
มันลงไปล่างอะมันออกไม่ได้ มันรัดเออมันต้องค่อยๆมันต้องยื้ออยู่นี่แหละ
วันนี้ต้องมาแล้ว
นี่ครับหกตัวพอดีเลยแปดสองเก้าหนึ่งสองสี่
โอ้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
เยี่ย มันสู้ครับมันสู้
พี่มันจะหายใจไม่ออกตาย
ถุงถุงถุงมือถุงมือ
ขี้แตก
เดี๋ยวระวังมันดึงอะไรผม
อุ้ย
วันนี้ต้องมาแล้วสองปี
เยี่ย
ตัวใหญ่
ใหญ่จริง
งูอะไรงูเห่า
ๆเออไม่
จงอาง
นั่นน่าจะน่าจงอางครับอันนี้จงอันนี้จงอางครับดำดำอย่างเงี้ย
มาแล้ว
เอ้ย
มันจะกัดมือผมพี่
ไม่กัดไม่กัด
ไปแล้วเลี้ยงเราอะผัดเผ็ด
ถึงมัน ถึงมันโอเคไหมครับเนี่ย
ขอตรงนี้หน่อย
แต่ว่ามันไม่เห็นนะตามันไม่เห็นมันไม่มันไม่สุดไม่ได้ มันไม่เห็น
ความเคลื่อนไหวอย่างเดียว
แต่แต่มันไม่ไหว